สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ นี้จะมา พูดเรื่องของธนบัตร20 บาทนะครับ แบบที่ 11 นะครับหรือเรียกกันว่าแบงค์20 บาทเรืออนันตนาคราชนะครับหรือบางคนจะเรียกแบงค์20พญานาคก็ได้จริงๆอันนี้มันคือเรืออนันตนาคราชนะครับไม่ใช่เรือหงส์นะ เพราะว่า ไม่น่ามีใครมองเรือนี้เป็นเรือหงส์ได้นะ นอกจากคนที่เขามาเถียงเรา <laughs> หัวเป็นพญานาคขนาดนี้ใครเรียกเรือหงส์เนี่ยแบบ เรียกไปปรับทัศนคติ <laughs> เฮ้ยรุ่นนี้ประมูลจบไป2 ล้านอันนี้ก็น่าจะเป็นธนบัตร น่าจะออกมาจากงานประมูลนะฮะอันนี้ เดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นแบงค์แบบไหนแต่ปกติผมไม่เคยเห็นมันแพงขนาดนั้นนะ เดี๋ยวมาดูอันนี้มันมีอะไรพิเศษวะ อันนี้เป็นแบงค์20 บาทเรืออนันตนาคราชนะครับทำความรู้จักกับธนบัตรตัวนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นธนบัตรแบบที่11นะครับ11รุ่นนี้เป็นธนบัตร20 บาทรุ่นแรกเลยที่ ไทยเราพิมพ์ธนบัตรใช้กันเองอย่างเป็นทางการนะครับตอน เรามีโรงพิมพ์สิทธิการแห่งแรกนะครับ รุ่นนี้ก็คือเป็นแบงค์20 บาทรุ่นแรกเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นไทยไม่เคยพิมพ์แบงค์20มาก่อนนะครับตอนที่เปิดโรงพิมพ์ปี 2512 ประมาณเดือนมิถุนาเนี่ยเขาพิมพ์ออกมาแค่2รุ่นเท่านั้นเองคือมีแบงค์5กับแบงค์10 บาท แค่นั้นนะครับแล้วไม่มีแบงค์10ไม่มีแบงค์100ในยุคนั้นไทยไม่เคยมีแบงค์500ด้วยนะดังนั้นคือแบงค์พวกนี้มันมีตอนทีหลังนะครับ เดี๋ยวค่อยทำความรู้จักกันไปแต่ว่าวันนี้เรามาพูดถึงแบงค์20นี่ก่อนนะครับธนบัตรตัวนี้ประกาศใช้ตอนประมาณปี 2514 ประมาณ 3 มิถุนายนที่ประกาศใช้แปลว่าเป็น 2 ปีให้หลังจากที่ ประเทศไทยเราเปิดโรงพิมพ์สิทธิการแห่งแรกตอนปี 2512 นะครับก็ธนบัตรจะขนาด 7.25 เซนคูณ 14 นะครับอันนี้ก็คือ ขนาด กว้างคูณยาว ลายน้ำเป็นลายน้ำในหลวงรัชกาลที่ 9 จำนวนการผลิต 1,000 กับอีก 27 หมวด ให้อยากรู้ว่ามันผลิตเยอะขนาดไหนนะครับให้เอา 1,027 ไปคูณด้วย 1 ล้าน แปลว่าธนบัตรรุ่นนี้พิมพ์ออกมาทั้งหมดประมาณ 1,000 ล้านกว่าฉบับ ก็มหาศาลน่ะถ้าเฉลี่ยแล้วคุณจะต้องมีแบงค์เนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องคนละ10 ใบนะ ในประเทศไทยอ่ะถ้าสมมุติว่า เทียบจำนวนการผลิตเนาะอย่างน้อยก็ต้องมีคนละใบแล้ว <laughs> เพราะมันมากกว่า10 เท่าของจำนวนประชากรในประเทศไทยนะครับที่เรามีกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยราคาประเมินในหนังสือเนี่ย อันนี้อ้างอิงจากหนังสือคู่มือฉบับไทยของอาจารย์สมชายแสงเงินนะครับปี 65 อันนี้อัปเดตล่าสุดนะครับ ราคาจะอยู่ที่ตั้งแต่ 100เดียว <laughs> ไปจนถึง 30,000 อันนี้คือนับทุกหมวดแล้วนะมันจะมีหมวดที่หายากด้วยนะครับอย่างเช่นตัว 40p นะครับที่พิมพ์ออกมาแค่หมวดเดียวแล้วมีลายเซ็นเดียวเท่านั้นนะครับ ต่อมา เอา มันเป็นธนบัตรรุ่นนี้เลย <laughs> อันนี้เป็นธนบัตรที่ประมูลจบไป2 ล้านนะครับ อันนี้เป็นหมวด 40p ไอ้หมวดที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยที่มันมีพิมพ์ออกมาอยู่ลายเซ็นเดียวครับ 40p พอสำเภา ลายเซ็นของ คุณเสวตเปี่ยมพงสารกับคุณพิสุทธิ์นิมมานเหมิน คุณพิสุทธิ์นิมมานเหมินอีกแล้วลายเซ็นนี้คุณ <laughs> ไปไหนก็เจอจริงๆนะฮะ คุณพิสุทธิ์นิมมานเหมิน ก็อันนี้ ธนบัตรรุ่นนี้นะครับจะมีเป็นหมวดพิเศษอยู่แล้วนะธนบัตรหมวดนี้ก็ค่อนข้างหายากนะครับ 40p พอสำเภาก็คือพูดง่ายๆคือแบงค์ธรรมดาของมันเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่แล้วนะครับ คือต่อให้ไม่มีตัวเลขอะไรอยู่เลยแบงค์รุ่นนี้ก็คือแพงอยู่แล้วอ่ะพูดง่ายๆคือมันเป็นแบงค์ที่แพงอยู่แล้วในหมวด 40p พอสำเภาเนี่ยนะครับ บวก สภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานสักใบเลยทุกใบในเซตนี้นะครับ ใบแรกคือ1 2 3 4 5 6อันนี้ก็ สุดเบอร์แล้วนะคุณ1 2 3 4 5 6นี่คือถ้า 40p พอสำเภานี่มันก็ต้องมีแค่ใบเดียวนะครับแล้วบวกเป็นหมวดหายาก ด้วยแล้วก็เป็นเลขที่ก็น่าจะทั้งเซตก็มีแค่ฉบับเดียวอะ พ่วงด้วยตอง3ตอง3ทั้งเซตนี้ก็แปลว่ามันมีอยู่แค่ใบเดียวตอง3ตอง6ตอง1ตอง1ตอง2ตอง3ตอง4ตอง5ตอง6ตอง7ตอง8ตอง9พูดง่ายว่าเซตเนี่ยเป็นเซตที่ ว่าไงเดี๋ยว คือมันเป็นเซตที่ น่าจะแรที่สุด ของธนบัตรเซตนี้นะ จริงๆเหมือนจะมีตัวแรกว่านี้แต่ เหมือนเขาไม่ได้เก็บเป็นเซตอีกเซตหนึ่งอ่ะมันจะต้องมี 52 C O อ่างอ่ะอันนั้นหายากกว่าแต่ ถ้าลองลงมาก็ต้องเป็นชุดนี้แต่ไอชุดเนี้ย เขานั้นเก็บเป็นเซตได้ตั้งแต่ ตอง1ยันตอง9อ่ะ คือธนบัตรรุ่นนี้นะครับยังไงก็สุดเบอร์อยู่แล้วครับถ้าพูดถึงแบงค์20เรืออนันตนาคราชณปัจจุบันในประเทศไทยนะครับเซตนี้ เจ้าของไม่รู้ว่าเขาแกะแบ่งไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ไม่น่าจะแกะมั้ง แต่เคยมีคนซื้อแบงค์เลขตองเป็นเซตนะครับแล้วก็ตอนเข้าที่ประมูลล่าสุดเขามีแกะออกมาเป็นใบนะแต่ตอนนั้นเขาจบประมูลไปแค่หลักแสนเองแต่เขาได้ตองไปประมาณเป็นเซตอะ แต่เขาเอามาประมูลอีกรอบนึงเริ่มเปิดประมูลที่ 300,000 บาทแต่ใบเดียวนะไม่ได้เป็นเซตนะครับ ก็คือ สุดเบอร์มาก อันนี้ ล็อตที่ 1153 วันนี้บวกภาษีอีก 10% อันนี้ครับประมูลจบ2ล้านก็ประมาณ2ล้าน2เลย2,200,000กว่าบาท เซตนี้ ก็ อันนี้ส่วนตัวผมนะอันนี้น่าจะเป็นแบงค์20บาทเรืออนันตนาคราชที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ <laughs> ถ้าพูดถึงเลขตองเฉยๆนะครับแบบตองหนึ่งเฉยๆที่ไม่ใช่หมวดหายากนะ ราคาเล่นกันจะอยู่ที่ประมาณหลักแสนนี่แหละ แสนต้นๆนะฮะไม่มันตกใบหนึ่งก็ประมาณ หลักพันถึงหมื่นอ่ะอยู่ที่สภาพของแต่ละใบนะ ถ้าติดเหลืองหรืออะไรก็อาจจะไม่ถึงหมื่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าสวยๆแบบเลข สวยกิ๊บเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะหมื่น หน่อยๆต่อใบนะครับมันเซตหนึ่งก็ประมาณหลักแสนต้นๆอะไรเงี้ยธนบัตรรุ่นนี้ แต่อันนี้มันพ่วงหมวดด้วยไงก็คือเอาง่ายๆว่าแค่แบงค์40พอสำเภาเฉยๆก็แพงแล้วครับไม่ต้องมีหมวดหายากอะไรเงี้ยก็แพงแล้ว ให้นึกถึงแบงค์ 92P พอสำเภาที่เป็นแบงค์ร้อย แบบ12อ่ะ แค่แบงค์เปล่าๆ UNC ก็ใบเป็นหมื่นแล้วอ่ะ <laughs> คือไม่มีเลขไม่มีอะไรนะแค่แบงค์เฉยๆถ้าแบงค์ผ่านใช้ก็หลักพันแล้วอ่ะ อันนั้นก็คือแบงค์มันหายาก แล้วนี่เป็นตัวเลขด้วยครับตัวเลขด้วย ก็คือ ตัวเลขมันเอาไว้เพิ่มมูลค่าให้กับธนบัตรที่มันมีมูลค่าอยู่แล้วนะครับตัวแบงค์มันก็แพงอยู่แล้วบวกกับตัวเลขเข้าไปอีกก็มหาศาลเนี่ย อันนี้คือเป็นชุดที่สวยที่สุดแล้วก็น่าจะแพงที่สุดของธนบัตรชุดนี้แล้วครับที่เคยเห็นผ่านตามา ไม่รู้ว่าเขาจะมีเข้าประมูลอีกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> 40 ปี